ครับไปรับทราบเรื่องราวข่าวคราวกันอีกข่าวหนึ่งครับสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอ่างทองเขาจัดประชุมศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือแรงงานหญิงและเด็กนะครับ เมื่อวันพุธที่ 22 สิงหาคม พุทธศักราช 2555 เวลา 13:30 น.ครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองท่านวิศวะ ศศิสมิตก็เป็นประธานในการประชุมศูนย์ปฏิบัติช่วยเหลือแรงงานหญิงและเด็กที่ห้องประชุมป่าโมกชั้น 2 ศาลากลางจังหวัดอ่างทองครับ
นางสาวอารยาศรีเทพนะครับสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอ่างทองได้กล่าวว่าสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอ่างทองนะครับมีเครือข่ายในการคุ้มครองแรงงานที่ได้ปฏิบัติงานให้ความช่วยเหลือผู้ใช้แรงงานที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมทางด้านกฎหมายและก็การคุ้มครองแรงงานด้วยโดยให้เครือข่ายนะครับสอบถามข้อมูลจากผู้ใช้แรงงานนะครับและอีกทั้งเนี่ยเป็นการแจ้งเบาะแสการใช้แรงงานแบบไม่ถูกต้องด้วยครับ
ครับสำหรับการตรวจคุ้มครองแรงงานเด็กจากสถานประกอบกิจการ ที่ผ่านการตรวจคุ้มครองแรงงานนะครับก็คือไปตรวจสถานประกอบการเนี่ยก็พบว่ามีการใช้แรงงานเด็กถึง203แห่ง ซึ่งเพิ่มจากช่วงเดียวกันนะครับในปีก่อนเนี่ย ผลการตรวจคุ้มครองเด็กก็ไม่พบนายจ้างปฏิบัติที่ไม่ถูกต้องนะครับก็คือหมายความว่าก็ผ่านการตรวจ ได้ผ่านเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายแรงงานเด็กด้วยนะครับ
ครับสำหรับในส่วนของการตรวจคุ้มครองแรงงานหญิงครับจากสถานประกอบกิจการที่ผ่านการสุ่มตรวจนะครับพบว่ามีสถานประกอบกิจการที่ใช้แรงงานหญิงถึง 12,922 แห่ง ซึ่งเพิ่มขึ้นจากช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อนนะครับและผลการสำรวจนะครับพบว่านายจ้างฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามกฎหมายนะครับมีเพียงเรื่องเดียว
ครับ
นะครับนั่นคือในเรื่องของการใช้แรงงานหญิงได้แก่เรื่องเวลาการทำงานครับที่มีอัตราการปฏิบัติไม่ถูกต้องโดยคิดเป็นร้อยละ 0.01 ของสถานประกอบกิจการที่ผ่านการตรวจคุ้มครองแรงงานทั้งหมด สำหรับการใช้แรงงานหญิงนะครับสำหรับการใช้แรงงานหญิงมีครรภ์ไม่พบการปฏิบัติแบบไม่ถูกต้องครับ
ครับก็เป็นรายงานในเรื่องของการ ประชุมของศูนย์ปฏิบัติช่วยเหลือแรงงานหญิงและเด็กนะครับก็คือในเรื่องของการใช้แรงงานเด็กเนี่ยก็มีเพิ่มขึ้นนะครับเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วส่วนการใช้แรงงานหญิงก็มีเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วเช่นเดียวกันแต่ว่า
ครับ
มีที่ปฏิบัติไม่ถูกต้องแต่ก็เป็นเรื่องของ
การทำงาน
การทำงานช่วงเวลาในการใช้แรงงานหญิงนะครับ
ใช่ครับ ครับเพราะว่าพบว่ามีเพียงร้อยละ 0.01 เท่านั้นเองพี่ติ๋ว
ครับ
นะครับ